ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอดแคสต์ครูเมญ่า วันนี้ขอนำเสนอ ยี่สิบเอ็ด หลักการตั้งเป้าหมายที่ใช้ได้ผลตลอดชีวิตของ Brian Tracy หนึ่ง จุดเริ่มต้น สิ่งที่ยอดเยี่ยมไม่ใช่จุดที่เราอยู่ แต่เป็นทิศทางที่เรามุ่งไป สอง รับผิดชอบชีวิตของคุณ สาม กำหนดค่านิยมของคุณให้ชัดเจน สี่ วิเคราะห์ความเชื่อของคุณ ห้า สร้างอนาคตของคุณเอง หก กำหนดเป้าหมายที่แท้จริงของคุณ เจ็ด เลือกเป้าหมายหลักที่ชัดเจนที่สุดของคุณ แปด เริ่มจากจุดเริ่มต้น เก้า ตั้งเป้าหมายทางการเงินและไปให้ถึงปลายทาง สิบ เป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขาอาชีพคุณ สิบเอ็ด พัฒนาชีวิตครอบครัวและความสัมพันธ์ของคุณ สิบสอง สร้างเสริมสุขภาพและสมรรถภาพทางกายของคุณ สิบสาม ประเมินผลความก้าวหน้าของคุณ สิบสี่ กำจัดสิ่งกีดขวาง สิบห้า คบคนที่เหมาะสม สิบหก วางแผนสำหรับการปฏิบัติการ สิบเจ็ด บริหารงาน บริหารเวลาของคุณให้ดี สิบแปด ทบทวนเป้าหมาย เพราะการทบทวนเป้าหมายทุกวันนั้นทรงพลังที่สุด สิบเก้า จินตนาการถึงเป้าหมายเสมอ คนที่ประสบความสำเร็จ คือคนที่จินตนาการถึงภาพของความสำเร็จที่ตัวเองต้องการไว้ล่วงหน้า ยี่สิบ กระตุ้นการทำงานของจิตเหนือสำนึก คุณคิดอะไรคุณก็มักจะได้อย่างนั้น ยี่สิบเอ็ด บากบั่นจนฝ่าจะประสบความสำเร็จ เพราะว่าความกลัวกับความไม่รู้เป็นสิ่งที่มาพร้อมกัน วันนี้ครูเมญ่าก็นำบทความ ยี่สิบเอ็ด หลักการดีๆ มาฝากท่านผู้ฟังนะคะ ถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรก็พิมพ์มาบอกกันบ้างนะคะ แล้วก็ลองใช้เริ่มต้นใช้วันละหนึ่งหลักการก็ได้นะคะ ครูเมญ่าขอบคุณผู้ติดตามทุกท่าน ขอบคุณสำหรับกำลังใจมากๆเลยนะคะ และขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงมีแต่สิ่งดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ